สวัสดีบรรดาผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน คุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันใหม่นี้นะคะ ที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้คุณสมจิตอ่านพระคำพระเจ้าที่ส่งเข้าไปก่อนนะคะ
กิจการบทที่2ข้อ1ถึงข้อ4เมื่อเทศกาลวันเพนเทคอสต์มาถึง พวกสาวกรวมตัวกันอยู่ในสถานที่แห่งเดียวกัน ในทันใดนั้นมีเสียงจากฟ้าเหมือนเสียงพายุแรงกล้าดังก้องทั่วตึกที่เขานั่งอยู่นั้น และพวกเขาเห็นบางสิ่งที่คล้ายเปลวไฟลักษณะเหมือนลิ้น แผ่กระจายอยู่บนตัวพวกเขาทุกคน พวกเขาทั้งหมดก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงเริ่มต้นพูดภาษาอื่นๆตามที่พระวิญญาณทรงให้พูด กิจการบทที่ 12 ข้อ 1 ถึงข้อ 12 ในเวลานั้นกษัตริย์เฮโรดเหยียดพระหัตถ์ออกทำร้ายบางคนในคริสตจักร ท่านฆ่ายากอบพี่ชายของยอห์นด้วยดาบ เมื่อท่านเห็นว่าการนั้นเป็นที่ชอบใจพวกยิว ท่านก็จับเปโตรด้วย เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นระหว่างเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ เมื่อจับเปโตรแล้วจึงให้จำคุก และให้ทหาร4หมู่ หมู่ละ4คนคุมไว้ ตั้งใจว่าเมื่อสิ้นเทศกาลปัสกาแล้วจะพาออกมาให้ประชาชน เพราะฉะนั้นเปโตรจึงถูกจำจองในคุก แต่คริสตจักรอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเปโตรอย่างกระตือรือร้น ในคืนนั้นก่อนถึงเวลาที่เฮโรดจะพาเปโตรออกมา เปโตรกำลังนอนหลับอยู่ ระหว่างทหาร2คน มีโซ่2เส้นล่ามไว้ และมีพวกยามเฝ้าอยู่หน้าประตูคุก นี่แน่มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏ และมีแสงสว่างส่องเข้ามาในห้องขัง ทูตองค์นั้นกระตุ้นเปโตรที่สีข้างให้ตื่นขึ้นแล้วว่า ลุกขึ้นเร็วๆ ลุกขึ้นเร็วๆ โซ่นั้นก็หลุดจากมือของเปโตร ทูตสวรรค์องค์นั้นสั่งเปโตรว่าจงคาดเอวและสวมรองเท้า เปโตรก็ทำตาม แล้วทูตจึงสั่งว่าจงสวมเสื้อและตามเรามาเถิด เปโตรจึงตามออกไป และไม่รู้ว่าสิ่งที่ทูตสวรรค์ทำนั้นเป็นความจริง คิดว่าเห็นนิมิต เมื่อออกไปพ้นทหารยามชั้นที่1และที่2แล้ว ก็มาถึงประตูเหล็กทางที่จะเข้าไปในเมือง ประตูบานนั้นก็เปิดออกเอง ให้กับท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองจึงผ่านออกไป และเมื่อเดินถึงช่วงหนึ่งของถนน ทูตสวรรค์ก็หายวับไปจากเปโตร เมื่อเปโตรรู้สึกตัวแล้วจึงพูดว่า ตอนนี้ข้าพเจ้าแน่ใจแล้วว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้ทูตสวรรค์ของพระองค์มาช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเงื้อมมือของเฮโรด และพ้นจากการมุ่งร้ายของพวกยิว เมื่อเปโตรคิดอย่างนั้นแล้ว ท่านก็ไปที่บ้านของมารี มารดาของยอห์น ผู้มีอีกชื่อหนึ่งว่ามาระโก ที่นั่นมีหลายคนกำลังประชุมอธิษฐานกันอยู่
นั่นคือพระคำของพระเจ้าที่นะกำลังบอกเราให้ทราบว่าการที่เราเป็นเอกเทศมันไม่ปลอดภัย การที่เราพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะเราที่เป็นคริสเตียนนะคะ เราจำเป็นจะต้องมีกลุ่ม เราจำเป็นจะต้องมีคริสตจักรที่เราจะรวมพลังกัน ในการที่จะต่อต้านต่อสู้ ในวันที่ชั่วร้าย ในวันที่เราเจอความยากลำบากนะเราจะไม่ได้เก่งคนเดียว เราจะไม่ได้ต่อสู้ปัญหาคนเดียว เราจะไม่ทำสงครามฝ่ายวิญญาณคนเดียว เพราะว่ามารซาตานชอบที่เราเป็นเอกเทศ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงหนุนใจเรานะคะว่าจงแลกสละการเป็นเอกเทศ แล้วก็ขอให้เรารวมพลังกันให้ได้ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า นะคะ แม้แต่กำปั้นเราเนี่ยจะเป็นกำปั้นได้ก็ต้องพึ่งหลายนิ้ว เพราะฉะนั้น การที่เราจะอธิษฐานแบบเดียวๆ หรือการพึ่งพระเจ้าแบบฉายเดียว นะพระเยซูก็ยังแนะนำว่าแม้จะออกประกาศแม้จะไปที่ไหนก็อย่าไปลำพัง ให้เราไปเป็นคู่ๆและพระเจ้าก็สร้างสาวกจากเป็นคู่แล้วก็หลังจากนั้นพระองค์ก็สร้างเป็นกลุ่ม 12 คน 72 คนก็ขึ้นปาเป็นร้อยและทุกวันนี้เราก็เห็นว่าข่าวประเสริฐเริ่มจากสิ่งเล็กน้อย แต่ก็กลายเป็นแสนยานุภาพอานุภาพที่ยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นก็ขอหนุนใจนะคะเราจะไม่เก่งลำพังแม้ว่าเราเก่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราไม่ได้ถ่อมใจเข้ามาหากลุ่มก็เป็นเรื่องที่ไปไม่รอด มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นที่อันตรายเพราะฉะนั้นการที่เราร่วมพลังกันในการรับใช้ในการอธิษฐาน ในการพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันเป็นเรื่องที่ เราได้เปรียบนะคะเราจะไม่เสียเปรียบ เพราะว่าเมื่อสถานการณ์ที่เราฟังพระวจนะใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นเปโตรอย่าลืมนะคะว่าเราจะเผชิญกับศัตรูที่มองไม่เห็นก็คือมารซาตานเปโตรนี่ก็เป็นคนที่มีความเชื่อที่ กล้าหาญมากและเก่งมากนะเป็นคนที่ลุยในฝ่ายวิญญาณพอสมควรเมื่อไปประกาศเมื่อเจอการข่มเหงท่านก็ถูกจับตัวไป ขอบคุณพระเจ้าที่มีกลุ่มอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าที่ท่านเปโตรมีกลุ่มพลังอธิษฐานเพื่อ เอเมน มีคริสตจักรถ้าพวกเราก็จะมีกลุ่มแห่งการช่วยเหลือกันในคำอธิษฐานส่งคำอธิษฐาน ปกป้องซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นการอธิษฐานรวมพลังกันในคริสตจักรทำไมพระเจ้าอนุญาตให้มีคริสตจักรเพื่อเราจะช่วยเหลือกันและกัน เพราะการที่เราอยู่ลำพังมันอันตรายการที่เราเป็นเอกเทศเป็นอันตราย แม้ว่าเราจะแสวงหาพระเจ้าแม้แต่ดาเนียล เวลาเขาเจอคับขันเขาก็ยังหาเพื่อนฝ่ายวิญญาณเราจะไม่เพียงแต่หาเพื่อนกิน แต่เพื่อนฝ่ายวิญญาณต้องมี แล้วก็ฝ่ายวิญญาณนั่นแหละจะทำให้เราปลอดภัยนะ เพราะฉะนั้นการที่เรารวมพลังกันในการอธิษฐานการต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณการรวมตัวกัน เป็นอุปกรณ์ในการสร้างสาวกนะคะเป็นเครื่องมือที่ทำให้คริสตจักรมีพลังทำให้คนในคริสตจักรปลอดภัย ทำให้คนที่เจอความยากลำบากมีชัยชนะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีกลุ่มเราจำเป็นจะต้องมีคริสตจักรเราจำเป็นจะต้องมีพระกายที่เราจะร่วมกันที่เราจะร่วมพลังกันในการที่จะก้าวหน้าในการที่จะต่อสู้สงคราม ในการที่จะเสริมสร้างซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าเปโตรปลอดภัย ทำไมล่ะคะเพราะเขามี คนที่รักเขาคนที่ห่วงใยคนที่อธิษฐานเผื่อเขาไม่เพียงแต่รักกันแต่ปาก แต่การอธิษฐานเผื่อกันและกันเนี่ยนะคะเป็นการทำงานฝ่ายวิญญาณเป็นการที่เราหยุดศัตรูช่วยกัน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเยโฮชาฟัต เขาไม่สามารถที่จะต่อสู้สงครามได้เมื่อศัตรูยกกองทัพมาไม่ใช่กองทัพเล็กๆแต่เป็นกองทัพใหญ่บางทีเวลามารมันรวมตัวกันมาโจมตีบางคนนี่ก็ตกที่นั่งลำบากเพราะฉะนั้นการรวมตัวกันในการอธิษฐานร่วมพลังกันในการช่วยเหลือกันในฝ่ายวิญญาณประสานใจต่อกันและกันมีกลุ่มพลังมีกลุ่มที่เรารักกันแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันเวลาเราเสนอคำว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยนะคะไม่เพียงแต่เรารักกันเท่านั้นแต่เราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในเรื่องการอธิษฐานด้วย นั่นแหละเป็นชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่แต่รวมพลังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เป็นกิจกรรมร่วมกัน ไม่เพียงเท่านั้น แต่กิจกรรมฝ่ายวิญญาณ เราจำเป็นจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วย ร่วมพลังกันรวมพลังกันในการเชื่อฟังพระคำพระเจ้ารวมพลังกันในการรับใช้พระเจ้ารวมพลังกันในการอธิษฐานแล้วก็มีการรวมพลังกันในการอดอาหารในคริสตจักร แล้วพระเจ้าจะช่วยกู้เราอย่างเหนือธรรมชาติพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเราจะร่วมพลังกันนะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจสนใจในกลุ่มพลัง เราต้องสนใจใส่ใจในคริสตจักรอย่าเป็นเอกเทศอย่าทำอะไรตามใจต้องสังเกตสังกาว่าเราอยู่ในบรรยากาศไม่ใช่เขารวมพลังกันอธิษฐานเราก็แยกตัวออกไปนั่งกินส้มตำ หรือเวลาเรารวมกันเห็นไหมในคริสตจักรเรารวมกันนมัสการถึงเวลานมัสการแต่อีกฝ่ายหนึ่งยังไปทำอาหารอยู่คริสตจักรเราไม่มีนโยบายแบบนั้นเลยนะคะ ทุกคนมานมัสการพระเจ้าเรื่องเวรทำอาหารนี้ต้องทำให้สำเร็จเสร็จสิ้นจบแล้วเราก็ร่วมพลังกัน ต้องมีการเตรียมตัวเพื่ออะไรคะเพื่อคนที่ทำอาหารจะได้นมัสการ นะคะเราก็จะได้มีบรรยากาศรวมพลังกันในการอธิษฐาน ในการสู้รบในการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่เป็นเหตุให้เราเจริญไปด้วยกันชนะด้วยกันคนนั้นจะต้องเห็นคุณค่าในเรื่องการอธิษฐานร่วมใจร่วมพลังกัน เราเห็นชีวิตของเปโตรเมื่อเขาเจอคับขันสักวันหนึ่งเราจะต้องเข้าใจนะคะว่าเราจะมีเวลาที่คับขันเราจะมีเวลาที่เจอวันที่ชั่วร้ายแต่คริสตจักรหรือกลุ่มพลังจะช่วยพลังหนึ่งก็คือรวมพลังกันอธิษฐานและเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานพวกเราอย่างรวดเร็วนั่นคือบรรยากาศในคริสตจักรคริสตจักรที่กรุงเยรูซาเล็ม ได้ร่วมพลังกันอธิษฐานโต้รุ่งเพื่อเปโตรเพราะฉะนั้นกลุ่มพลังอธิษฐานโต้รุ่งก็สำคัญ ตีห้าก็สำคัญ การมานมัสการพระเจ้าร่วมกันก็สำคัญนำมาถึงซึ่งชัยชนะถ้าเรามาในกลุ่มอธิษฐานได้ถ้าเราเสียสละเวลาเอกเทศของเรามาร่วมพลังกันได้เนี่ย โอ้ คนนั้นเป็นคนที่มีความรักคนนั้นเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณ คนนั้นเป็นคนที่เติบโตเป็นทหารของพระคริสต์คนนั้นเป็นคนที่เข้าใจความรักของพระเจ้าว่าในเวลาที่คับขันเนี่ยพึ่งพระเจ้าลำพังไม่ไหวละคริสตจักรจะต้องรวมพลังกัน ต่อสู้ร่วมกัน อธิษฐานเผื่อกันและกัน ศัตรูจะมาทางไหนก็แล้วแต่มันจะแตกสานซ่านเสกไปเพราะนั้นเราต้องให้ความสำคัญในการร่วมพลังกันความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ให้เราเป็นคนที่มีเอกเทศเราจำเป็นจะต้องเป็นคนที่เสียสละความคิดเหตุผลจอมปลอมส่วนตัวเราจะไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่เราจะให้พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลาง เราก็เห็นว่านั่นคือการอธิษฐานที่อยู่ในคริสตจักรเยรูซาเล็มที่ได้อธิษฐานโต้รุ่งเพื่อท่านเปโตร เพราะฉะนั้นคริสตจักรควรจะมีจัดการอธิษฐานโต้รุ่งด้วย <laughs> น่าเนาะ น่าลองดู เราเห็นไหมพวกในคลับในบาร์เขาทำงานจนสว่าง เขาทำงานเนี่ยยามวิกาลเนี่ย มารซาตานเนี่ยอาละวาด ในคลับในบาร์ในที่ต่างๆเขาทำงานตอนกลางคืน มารซาตานก็นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีการอธิษฐานโต้รุ่งด้วยมีการอธิษฐานตอนกลางคืนมีการอธิษฐานปล้ำสู้เขาเรียกว่าลูกโซ่มีช่วงหนึ่งที่คริสตจักรเราอธิษฐานลูกโซ่กันในชนิดที่ว่า24ชั่วโมง เปลี่ยนเวรกัน จัดตารางพี่น้องครอบครัวนี้กลุ่มนี้อธิษฐานเวลาเท่านี้เท่านี้โอ้สนุกมากน่าจะลองอีก <laughs> ก็เป็นอะไรที่คือต้องอธิษฐานจริงๆนะคะไม่ใช่มีแต่รายชื่อปลุกกันบางทีสามีภรรยาตอนนั้นคนยังไม่เยอะมาก สามีเอา6 ทุ่มภรรยาเอาตี 2 <laughs> หรือบางคนก็เวลา24ชั่วโมงนะคะทุกคนจะต้องเข้าประจำการ ก็เป็นการที่ต่อต้านต่อสู้กับมารซาตาน เอาจริงเอาจัง แล้วเราก็เห็นบรรยากาศทะลุทะลวงด้วยเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งการอธิษฐานโต้รุ่งอย่าทิ้งการอธิษฐานลูกโซ่รู้ไหมในคริสตจักรหนึ่งฉันประทับใจมากฉันเคยได้ยินคำพยาน ที่อยู่อินโดนีเซีย อธิษฐาน24ชั่วโมงแล้วคริสตจักรนั้นโอ้พระเจ้าอวยพรอย่างยิ่งใหญ่ อย่าลืมนะประเทศนั้นเป็นประเทศที่เขาเชื่ออะไรความเชื่อของเขาเนี่ยมันแข็งมาก แต่การอธิษฐานรวมพลังกันเนี่ยเป็นเหตุให้มารซาตานนี่ต้องปล่อยผู้คนต้องปล่อยระวางก็ปรากฏว่ามีการอัศจรรย์หมายสำคัญทะลุทะลวง เป็นคริสตจักรใหญ่ในประเทศนั้นเลย นะคะ นี่คือฤทธิเดชในการรวมพลัง เราต้องการกันและกันเราจะไม่ได้อยู่แบบเอกเทศเราจะไม่ได้อยู่แบบตัวใครตัวมันการรวมพลังเนี่ยการผูกพันกับคริสตจักรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเสียหายเลย มีแต่เรื่องที่ทำให้เราปลอดภัย เอเมน เราดูตัวอย่างจากพระคัมภีร์ถ้าพระคัมภีร์มีเรื่องอธิษฐานทั้งโต้รุ่งทั้งอดอาหารก็ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่อธิษฐานส่วนตัวส่วนตัวเราก็ต้องมี นะคะถ้าคนเราส่วนตัวได้รวมพลังก็ง่ายถ้าส่วนตัวยังไม่อธิษฐาน การที่เราจะรวมพลังนี่ก็เป็นเรื่องที่หนักพอสมควร เราก็มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือหนังสือกิจการใช่ไหมบทที่2ข้อ1ถึงข้อ4พระวิญญาณบริสุทธิ์ชอบเมื่อเรารวมพลัง ไม่ใช่รวมแต่ตัวนะคะต้องรวมใจด้วยรวมความเชื่อด้วยแล้วถึงจะเปล่งเสียงแห่งชัยชนะ เสียงร้องเพลงก็จะชนะเสียงสรรเสริญก็จะชนะ เสียงอธิษฐานทำสงครามก็จะชนะ การอธิษฐานรวมพลังกันเนี่ยการสรรเสริญรวมพลังกันเนี่ยนะจะทำให้กำแพงฝ่ายวิญญาณพังลงอย่างราบคาบมันเป็นเรื่องลึกลับมันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติมันทำให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แล้วพระเจ้าชอบเมื่อเรารวมพลังกันโดยเฉพาะเรารวมพลังกันในการสามัคคีธรรมกันในการอดอาหารอธิษฐานในการหรือนมัสการร่วมกันอธิษฐานเผื่อเรื่องนั้นเผื่อเรื่องนี้พระเจ้าทรงปลดปล่อยฤทธิเดชและสิทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย ดูสิเปโตร ถูกจับมัดเอาไว้คริสตจักรอธิษฐาน คนอธิษฐานยังไม่ได้ไปทำงานนะคะอธิษฐานเนี่ยคือการทำงานอธิษฐานในห้องชั้นบนอธิษฐานรวมพลังกันในคริสตจักรในเยรูซาเล็มในคืนนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าเพื่อนถูกจับ เพื่อนถูกรังแกเพื่อนถูกข่มเหง มารซาตานถ้ามันจับใครได้มันเอาถึงตาย ถ้าไม่มีคริสตจักรอธิษฐานวิงวอนคนนั้นก็จะตกเป็นเหยื่อก็จะถูกฆ่า ถูกทำลาย ขอพระเจ้าช่วยเรามารซาตานมันต้องการที่จะลักฆ่าและทำลายแต่คริสตจักรรวมพลังกันอธิษฐานเผื่อกันและกันเมื่อไหร่ นะคะเราก็จะเห็นว่าคนเหล่านั้นก็จะได้รับการปกป้องได้รับการช่วยกู้ช่วยเหลือเหมือนเปโตรนะคะ ในข้อที่11บอกว่าเมื่อเปโตรรู้สึกตัวจึงพูดว่าตอนนี้ข้าพเจ้าแน่ใจแล้วว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์มาช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากเงื้อมือของเฮโรดและพ้นจากการมุ่งร้ายของพวกยิว เมื่อเปโตรคิดอย่างนั้นแล้วท่านก็ไปที่บ้านของมารี มารดาของยอห์นผู้มีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่ามาระโกที่นั่นมีหลายคนกำลังประชุมอธิษฐานกันอยู่ เห็นไหม วันนั้นพระเจ้าใช้การประชุมอธิษฐานการร่วมพลังการอธิษฐาน เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือของพระเจ้าในการต่อสู้กับวิญญาณชั่วหรือผีมารซาตานที่กำลังเกาะกลุ่มหรือทำลายคนใดคนหนึ่งอันนั้นคริสตจักรจำเป็นจะต้องทำหน้าที่รวมพลังพี่น้องรวมพลังนักอธิษฐานสร้างกลุ่มพลังอธิษฐานมีถ้ำแห่งการอธิษฐานโดยเฉพาะในคริสตจักรไม่ใช่ถ้ำโจร <laughs> แต่เป็นถ้ำแห่งการอธิษฐาน เราจะต้องสร้างคริสตจักรในการอธิษฐาน เราจะต้องสร้างพี่น้องให้เป็นนักรบฝ่ายวิญญาณเมื่อถึงเวลาคับขันเราจะร่วมพลังกันให้ได้ เราจะต่อสู้เหมือนคนคนเดียวกัน และเราก็จะเห็นการช่วยกู้อย่างเหนือธรรมชาติเราจะเห็นมารซาตานปล่อยคน ปล่อยผู้คน มันจะทำลายผู้หนึ่งผู้ใดไม่ได้ นะคะ นี่คือเคล็ดลับในการที่เรานะสละการเป็นเอกเทศ นะสละความเห็นแก่ตัวสละในการที่จะไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่าลืมนะ เราเองก็จะเจอวันชั่วร้ายเหมือนกัน ในเวลานั้นเราเองไม่แสดงนะสปิริตในการที่เรานะรวมพลังอธิษฐานเผื่อคนนั้นคนนี้เมื่อคริสตจักรร้องขอให้เรามาร่วมพลังให้เรามาร่วมอธิษฐานเราก็ไม่ใส่ใจไม่สนใจเพราะว่าตอนนั้นคุณยังรุ่งอยู่ดูเหมือนว่าคุณมีอันจะกินดูเหมือนว่าคุณก็ไปได้ดี แต่สักวันหนึ่งในพระคำของพระเจ้าบอกกับเราในเอเฟซัสบทที่6ข้อ13ทุกคนมีวันชั่วร้ายทุกวันมีวันร้ายมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีมีเหตุการณ์คับขันเกิดขึ้น เราจำเป็นจะต้องพึ่งพาพระเจ้า เวลามารซาตานมันรบกวนใครโจมตีใครมันเอาถึงตาย มันไม่กลัวเงินที่กระเป๋าเรามันไม่กลัวอำนาจบาดใหญ่ในชีวิตของผู้คน มันไม่กลัวชื่อเสียงดังเพราะว่ามันเนี่ยกลัวผู้เดียวคือพระเยซูและกลัวกลุ่มอธิษฐานนักอธิษฐานวิงวอนนักอธิษฐานที่มีความเชื่อและเป็นนักรบฝ่ายวิญญาณที่จะประหัตประหารต่อต้านและต่อสู้มารซาตาน เพราะฉะนั้นก็ ฉันจะสอนทุกเรื่องที่อยู่ในพระคำพระเจ้า ถ้าพระเจ้าได้ทรงเปิดเผยก็จะนำมาแบ่งปันอย่างนี้แหละ นะเพราะว่าการที่คริสตจักรอธิษฐานได้การที่เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้การที่เราร่วมพลังกันอธิษฐานได้คริสตจักรที่รวมตัวกันได้โดยเฉพาะรวมตัวอธิษฐานได้ โอ้สุดยอด มารซาตานจะออกจากเมืองมารซาตานจะปล่อยทรัพย์สลิงคารมารซาตานจะปลดปล่อย ผู้คนมากมายที่ตกอยู่ใต้อำนาจของมารร้ายมารับการช่วยกู้รับการปลดปล่อยเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นแก่ตัวเราจะไม่เป็นเอกเทศ เพราะว่าการอธิษฐานแบบเอกเทศก็มีฉันก็อธิษฐานแล้วนี่คือการแสดงตัวที่อันตราย ที่เราไม่มีใครเรามีแต่ตัวเองแล้วก็บางทีนะคะคนรอบๆเราก็มีแต่เขาไปคบกับวิญญาณชั่วมา เราไม่มีขุมพลังที่จะต่อต้านมารซาตานให้กับตัวเองเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะการที่เราร่วมพลังกันอธิษฐานไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่เป็นเรื่องที่เรากำลังรวมพลังกันเรากำลังเป็นกองทัพของพระเจ้าเรากำลังเป็นนักรบฝ่ายวิญญาณ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเคล็ดลับในการที่เราจะทะลุทะลวงแล้วก็มีชัยชนะร่วมกันเราก็สังเกตดูถ้ามารซาตานไป รบกวนใครก็แล้วแต่มันจะดึงคนออกไปห่างออกไปห่างออกไปแล้วก็จัดการเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องรวมพลังกันให้ได้เพื่ออะไรคะ เพื่อเราจะสามารถที่จะต่อต้านวิญญาณลักฆ่าทำลายวิญญาณแห่งความตายวิญญาณ สารพัดที่มันจะกดขี่ข่มเหงผู้คน เราเดี๋ยวก็ได้ยินข่าวร้ายสิ่งนั้นเกิดขึ้นสิ่งนี้เกิดขึ้นในเมืองในแผ่นดินนะฮะแล้วก็ในวิถีการดำเนินชีวิตของเรา เราจะดำเนินชีวิตที่เหมือนคนไม่ได้เข้าใจเรื่องฝ่ายวิญญาณไม่ได้เพราะว่าอะไรคะเพราะเรารู้ความจริงคนมากมายที่ยังไม่ได้ทราบความจริงเขาก็ดำเนินชีวิตเหมือนกับทั่วๆไป แต่เมื่อเราทราบความจริงแล้วว่าพระเจ้าได้ทรงเปิดเผยสำแดงเรื่องฝ่ายวิญญาณ ในโลกนี้มีแค่สองอาณาจักรความมืดและความสว่าง อาณาจักรมารซาตานแล้วก็อาณาจักรของพระเจ้า เรานิ่งเฉยไม่ได้เราอยู่ลำพังไม่ได้เราจะต้องมีกลุ่มพลังอธิษฐานเราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องการที่เรามีกลุ่มการที่เรามีคริสตจักรการที่เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าจะทรงประทานฤทธิเดชและพระเจ้าจะทรงประทานฤทธานุภาพทำลายแผ่นดินแห่งความมืด และพระองค์จะช่วยเหลือเราเมื่อเราอธิษฐาน คำอธิษฐานที่รวมพลังกันจะยกคำสาปแช่งทั้งสิ้นของครอบครัวเราอำนาจอิทธิพลแห่งความมืดในเมืองของเรา และคริสตจักรเผชิญอำนาจอิทธิพลแห่งความมืดเราก็จะทะลุทะลวงไปด้วยกันนี่คือการเปลี่ยนประวัติศาสตร์โดยการอธิษฐาน เปลี่ยนประวัติศาสตร์เมือง เปลี่ยนประวัติศาสตร์ครอบครัวเปลี่ยนประวัติศาสตร์ในเรื่องต่างๆโดยการอธิษฐานร่วมพลังกัน จากร้ายกลายเป็นดีจากอุปสรรคเป็นอุปกรณ์จากวิกฤตเป็นโอกาสข้าแต่พระบิดาขอพระองค์อวยพรพระวจนะ ขอพระเจ้าเจิมเราใช้เรา ให้เราสละการเป็นเอกเทศ เราขอพระเจ้าให้เราที่จะให้พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตให้คริสตจักรเป็นศูนย์บัญชาการงานของพระเจ้าให้เรารวมตัวกันให้ได้เพื่อเราจะปลอดภัยด้วยกันเพื่อเราจะชนะด้วยกันเมื่อเราเจอเหตุการณ์คับขันเราจะเป็นผู้ทะลุทะลวงได้แล้วก็ชนะได้เราจะปราบศัตรูร่วมกันขอพระเจ้าเมตตาเรา ขอพระเจ้าช่วยเหลือพี่น้องที่จะเข้าใจในหลักการนี้เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมน
ชาโลมชาโลมค่ะ
ค่ะ
จะไว้พรค่ะ
พระเจ้าขอบคุณ
ชาโลม
ขอบคุณอัครทูตและขอพระเจ้าอวยพรอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ